ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิกัน อ่ะ จากเรื่องที่เราเรียนผ่านมาแล้วก็คือการคำนวณปริมาณความร้อน เราก็ได้รู้จักหน่วยของอุณหภูมิมาอย่างหนึ่งแล้ว นั่นก็คือองศาเซลเซียส อ่ะ นี่นี่องศาเซลเซียส ซึ่งองศาเซลเซียสเนี่ยเขาเป็นหน่วยวัดอุณหภูมิที่เราใช้บ่อยที่สุดเลย อ่า แต่ว่าองศาเซลเซียสเนี่ยมันไม่ใช่หน่วยของอุณหภูมิเพียงอย่างเดียวเนาะ ยังมีหน่วยของอุณหภูมิแบบอื่นๆอีก อ่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกันว่ามีอะไรบ้าง อ่า ก่อนอื่นเรามารู้จักองศาเซลเซียสกันก่อน องศาเซลเซียสเนี่ยก็คือเป็นหน่วยวัดอุณหภูมิที่จุดเยือกแข็งเนี่ยจะอยู่ที่ศูนย์องศา จุดเดือดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยองศา ใช้สัญลักษณ์ขององศาเซลเซียสเป็นตัวนี่นะลูก ตัวจุดๆนี้อ่าหมายถึงองศานะ ตัว C หมายถึงเซลเซียสเนาะ อ่ะ ตัวต่อมาคือองศาฟาเรนไฮต์ ฟาเรนไฮต์นะลูกเป็นหน่วยวัดอุณหภูมิที่จุดเยือกแข็งอยู่ที่ สามสิบสอง องศา อ่า และจุดเดือดอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง องศา สัญลักษณ์ขององศาฟาเรนไฮต์ก็คือตัว F นะ อ่ะ อ่ะ เขียนองศาก่อน แล้วก็เขียนตัว F เนาะ อ่ะ ตัวต่อมา หน่วยวัดอุณหภูมิตัวต่อมาก็คือ เคลวิน อ่ะ ซึ่งเคลวินเนี่ย จุดเยือกแข็งจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม องศา จุดเดือดจะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม องศา เคลวินเนี่ย มันจะแปลกๆกว่าคนอื่นนิดนึง ก็คือไม่ต้องเขียนองศาจุดหรือว่าจุดๆข้างบน แต่เขียนเป็นตัว K ไปเลย เป็นอันว่าเราเข้าใจกันว่าอันนี้คือองศาเคลวินเนาะ ตัวสุดท้ายก็คือโรเมอร์ โรเมอร์จะมีจุดเยือกแข็งอยู่ที่ศูนย์องศานะ และจุดเดือดอยู่ที่ แปดสิบ องศาเซลเซียสเนาะ อ่ะ ตัวโรเมอร์นะคะ เขียน องศาเนาะ สัญลักษณ์เป็นตัว R นะคะ ทีนี้แต่ละหน่วยเห็นไหมลูกว่าจุดเดือดจุดหลอมเหลวมันไม่เท่ากัน อ่ะ เขาก็เลยมีสมการแสดงความสัมพันธ์ ของแต่ละหน่วยออกมา อ่ะ เป็นอันนี้เนาะ แต่ทีนี้หนูเห็นไหมว่าเลขมันเยอะๆ เขาก็เลยทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อ่า ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำยังไง อ่ะ เขาก็เอา ยี่สิบ เนี่ยมาหาร หนึ่งร้อย หารด้วย ยี่สิบ ก็ได้ ห้า ใช่ไหม หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย สิบ เอ้ย หารด้วย ยี่สิบ ก็เหลือ เก้า อ่ะ อันนี้ก็หารด้วย ยี่สิบ เพื่อตัดทอนให้เลขมันน้อยลงนั่นเองลูก ไม่มีอะไร พอตัดทอน พอเอา ยี่สิบ ไปหาร ตัดทอนให้มันเหลือเลขน้อยลงแล้ว มันก็จะได้สมการนี้ออกมา นี่ อ่า ได้สมการนี้ออกมานะลูก ซึ่งเวลาเราจะเทียบหน่วยแต่ละองศานะลูก เราก็จะใช้สมการนี้เป็นหลัก อ่า เรามาดูวิธีการเทียบหน่วยกันดีกว่า อ่า ในข้อแรกนี้นะคะ เขาบอกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ย คิดเป็นกี่องศาเคลวิน อ่ะ วิธีการคิดเราก็ดูความสัมพันธ์ อ่ะ เราดูความสัมพันธ์จากสมการด้านบนเนาะ อ่ะ เราเอาสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือองศาเคลวิน อันไหนคือองศาเคลวินนะ อันนี้ใช่ไหม อ่ะ ไว้ทางด้านซ้ายก่อนเลย องศาเคลวินลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม หารด้วย ห้า เนาะ จะเท่ากับ องศาเซลเซียสหารด้วย ห้า เห็นไหม เอาองศาเซล เอ่อ องศาเคลวิน องศาที่เราอยากรู้ตั้งก่อน และฝั่งนี้จะเป็นองศาที่เขาให้เรามาแปลงนะคะ ทีนี้เรารู้หรือยังว่าเขาให้มาเท่าไหร่ องศาเซลเซียส ถ้าเรารู้แล้วเราก็แทนค่าไปเลย อ่ะ องศาเซลเซียสเขาให้มาคือ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ อ่ะ ห้า อ่ะ เราก็แทนค่าตรงตัว C นี้ไปนี่ เนาะ อ่ะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะคะ อ่ะ เอาฝั่งนี้ไว้เหมือนเดิมก่อนเนาะ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เดี๋ยวเราจัดการฝั่งนี้ก่อน ห้า อ่า ยี่สิบห้า หารด้วยห้า เหลือ ห้า เนาะ อ่ะ ทีนี้ฝั่งนี้เขียนไม่พอแล้วเนาะ เราก็เขียนห้าไว้เหมือนเดิม เวลาเราอยากรู้ตัวแปรใช่ไหม ตัวแปรในที่นี้ก็คือตัว k เราต้องย้ายสิ่งที่ เอ่อ ไม่เกี่ยวข้องออกไป นั่นก็คือย้าย อ่ะ เราจะย้ายห้าไปก่อน ห้าอยู่ฝั่งนี้ ห้ามันหารอยู่ใช่ไหมคะ ห้าอยู่ฝั่งนี้มันหาร ย้ายอีกฝั่งหนึ่ง มันต้องเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามก็คือเครื่องหมายคูณ เนาะ อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะได้ยี่สิบห้า ฝั่งนี้ก็เหลือ k อ่ะ เราจะย้าย สองร้อยเจ็ดสิบสาม ไป สองร้อยเจ็ดสิบสาม อยู่ฝั่งนี้เป็นลบ มาฝั่งนี้ก็ต้องเป็นบวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม อ่ะ เพราะฉะนั้นองศาเคลวินจะเป็นเท่าไหร่ลูก ห้า บวกสาม เป็นแปด เจ็ด บวกสอง เป็นเก้า เนาะ เพราะฉะนั้นองศาเคล เอ่อ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสจะเท่ากับ จะเท่ากับเท่าไหร่นะ สองร้อยเก้าสิบแปด องศาเคลวินนั่นเอง ยากไหม อ่ะ มาดูข้อสองกันนะลูก เขาบอกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นกี่องศาฟาเรนไฮต์ อ่ะ ยี่สิบ องศาเซลเซียส อ่ะ เป็นกี่องศาฟาเรนไฮต์ เราก็เอาองศาฟาเรนไฮต์ตั้งก่อน ฝั่งนี้ องศาฟาเรนไฮต์คืออันไหน คืออันนี้ใช่ไหม สมการนี้ใช่ไหมคะ F เท่า อ่า ลบสามสิบสอง ส่วนด้วยเก้า เท่ากับ อ่ะ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเปรียบเทียบกับอันนี้ใช่ไหม C หารด้วยห้า เพราะ C คือองศาเซลเซียสใช่เปล่า อ่า เราก็แทนค่าองศาเซลเซียสไปก่อน เขาให้องศาเซลเซียสมาเป็น ยี่สิบ ใช่ไหม หารด้วยห้า อ่ะ ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิม ย้ายข้าง เอาสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปอีกฝั่งหนึ่งให้หมด อ่ะ ห้าหารยี่สิบได้ ห้า สี่ ยี่สิบ เนาะ อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ f ลบ สามสอง หารด้วยเก้า ยังไม่ได้ย้ายเนาะ เราก็เริ่มย้ายกันเลย อ่ะ ฝั่งนี้เขาอยู่สี่ก็ให้เขาอยู่เหมือนเดิม เก้าเขาหารอยู่นี่ เก้าเขาหารอยู่ ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นคูณใช่ไหม เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ f ลบ สามสิบสอง นะคะ อ่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า สี่ สามสิบหก เนาะ อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ f ลบ อ้าว ย้ายเลยดีกว่า f ลบกับ สามสิบสอง อยู่ใช่ไหม อ่ะ f ลบกับ สามสิบสอง อยู่ ย้ายมาฝั่งนี้จากเครื่องหมายลบก็ต้องกลายเป็นเครื่องหมายบวก สามสิบสอง เพราะฉะนั้นองศาฟาเรนไฮต์จะเท่ากับ หกบวกสองเป็นแปด สามบวกสามเป็นหก เพราะฉะนั้น ยี่สิบ องศาเซลเซียส คิดเป็น หกสิบแปด องศาฟาเรนไฮต์เนาะ อ่ะ ข้อที่สาม ข้อต่อไป ข้อสามนะคะ เขาบอกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นกี่องศาโรเมอร์ อ่ะ องศาโรเมอร์ คือสิ่งที่เราอยากรู้ใช่ไหม องศาโรเมอร์คือตัวอะไรนะ ตัว R ใช่ป่ะ เอาสิ่งที่เราอยากรู้ไว้ข้างซ้ายก่อนเนาะ ก็คือสมการขององศาโรเมอร์ก็คือ R หารด้วยสี่ เท่ากับสิ่ง สิ่งที่เขาให้มาเปรียบเทียบกับหน่วยอะไร เซลเซียสใช่ไหม เซลเซียสก็คือตัว C หารด้วยห้าเนาะคะ อ่ะ C หารด้วยห้า อ่ะ เรามาแทนค่ากันเลย โรเมอร์หารด้วย C C เขาให้มา องศาเซลเซียสเขาให้มาคือ ยี่สิบ หารด้วยห้า นะคะ อ่ะ ห้าหารได้ยี่สิบได้ สี่ อ่า ฝั่งนี้เนาะ เราก็ตีเส้นหน่อย เพราะว่ามันไม่พอ อ่ะ ทีนี้เราจะย้ายข้างใช่ไหม สี่อยู่ฝั่งนี้ใช่ปะ สี่อยู่ฝั่งนี้ เป็นหาร ถ้าย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งอะ มันก็ต้องเป็นคูณใช่ปะ อ่า เพราะฉะนั้น สี่เก่าก็ยังอยู่นี่ สี่เก่าตัวนี้ก็ยังอยู่ คูณกับสี่ที่ย้ายมา เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ตัว R ตัวเดียวก็คือองศาโรเมอร์ เพราะฉะนั้นองศาโรเมอร์จะเท่ากับ สิบหก เนาะ อืม ส่วนข้อ สี่ ข้อสี่เขาบอกว่า เอ่อ อะไรเนี่ย แปดสิบสาม เอ่อ เปลี่ยน ขอเปลี่ยนสีนะ แปดสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์เป็นกี่องศาเซลเซียส เราอยากรู้องศาเซลเซียสใช่ไหม เราก็เอาสมการขององศาเซลเซียสมาตั้งก่อน C องศาเซลเซียสใช่ไหม ส่วนด้วย ห้า เท่ากับ อ่า เทียบกับองศาฟาเรนไฮต์ที่เขาให้มาใช่ปะ องศาฟาเรนไฮต์ก็คือตัวนี้ ตัว F ใช่ไหม ฟาเรนไฮต์ ลบสามสิบสอง หารด้วย เก้า เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้มา เขาให้องศาฟาเรนไฮต์มา แล้วก็แทนค่าลงไปก็คือ แปดสิบห้า ลบ สามสิบสอง หารด้วย เก้า เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากรู้ ก็คือองศาเซลเซียสจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หาเลขฝั่งนี้ก่อน แปดสิบห้า ลบด้วย สามสิบสอง ก็จะเหลือเท่าไหร่เนี่ย สาม เหลือ ห้า หารด้วย เก้า ใช่ไหม อ่ะ แปดสิบ แปดสิบห้า ลบ สามสิบสอง เหลือ ห้าสิบสาม หารด้วย เก้า ใช่ไหม ตั้งหารให้ครูหน่อย ห้าสิบสาม หารด้วย เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สาม แปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หก เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม เหลือ แปด ใส่จุดเติมศูนย์ เก้า ห้าสี่ห้า เก้าหก ห้าสี่ เก้าเจ็ด หกสาม เก้าแปด เจ็ดสิบสอง เก้าแปด เจ็ดสิบสอง ก็เหลือ แปด อ่ะ มันก็จะได้ ห้าจุดแปดแปด แปด ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะได้ ห้าจุดแปดแปด เนาะ ฝั่งนี้เรายังไม่ได้ย้ายก็เอาไว้เหมือนเดิม อืม เพราะฉะนั้น เจ้าที่เขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็คือ ห้าจุดแปดแปด เราต้องย้ายอะไรมาคูณ อ่ะ ฝั่งนี้ ห้า ใช่ไหมคะ มันหารอยู่ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะกลายเป็นคูณใช่ไหมลูก ต้องเป็นคูณ ห้า เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือแต่ตัว C ก็คือองศาเซลเซียสที่เราอยากจะรู้ นะคะ เนาะ อ่ะ องศาเซลเซียสที่เราอยากจะรู้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็มาคิดเลขกัน อู้อู เราก็จะมาคิดเลขกัน ห้าจุดแปดแปด คูณด้วย ห้า แปด ห้า สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ แปด ห้า สี่สิบ ทดสี่ เป็น สี่สิบสี่ ทดสี่ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อ่ะ มีทศนิยมกี่ตำแหน่งนะ หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นคำตอบเราก็ต้องมีทศนิยมสองตำแหน่งใช่ป่ะ หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นในข้อนี้องศาเซลเซียสจะเท่ากับ จะเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ อ่ะ ครูขออนุญาตลบ ลบอ อันนี้นะ มา ข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเนี่ย เราต้องคิด เขาถามสองอุณหภูมิเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปรียบเทียบทั้งสองอุณหภูมิใช่ไหม อ่า เราก็ทำทีละอย่าง เขาบอกว่า สี่สิบห้า องศาเซลเซียส เป็นกี่องศาโรเมอร์ และกี่องศาเคลวิน อันแรกเราก็หาโรเมอร์ก่อน องศาโรเมอร์มีสมการว่าอย่างไร R ส่วนสี่ใช่ไหม R ส่วนสี่ สิ่งที่เขาให้มาก็คือ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส องศาเซลเซียสก็คือ C ส่วนห้า อ่ะ เราก็แทนองศาเซลเซียสเป็น สี่สิบห้า ส่วนด้วย ห้า ฝั่งนี้เราก็เป็นสิ่งที่เราอยากรู้ใช่ไหม เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิม อืม อ่า ห้า หาร สี่สิบห้า ได้ เก้า อืม ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น เอ่อ ขอโทษที R ส่วนด้วย สี่ อ่ะ เราอยากรู้องศาโรเมอร์อย่างเดียว เราก็จะย้าย สี่ ไปคูณอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นองศาโรเมอร์จะเท่ากับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง แปด เก้า สาม เจ็ด เก้า สี่ ส สามสิบหก แต่ในข้อนี้เขาไม่ได้ถามองศาโรเมอร์อย่างเดียวใช่เปล่า เขาถามองศาเคลวินด้วย เนาะ องศาเคลวินด้วย อ่ะ ซึ่งองศาเคลวินเราก็ทำคล้ายๆกันเลย อ่ะ องศาเคลวิน คือ สมการนี้ใช่ไหม K ลบสองเจ็ดสามหารด้วยห้า คือสิ่งที่เราอยากรู้ อ่ะ เท่ากับ องศาเซลเซียสใช่ไหม ก็คือ C ส่วนห้า เหมือนเดิมแทนค่าเหมือนเดิมสิ่งที่เรารู้ อ่ะ K ลบสองเจ็ดสาม ส่วนด้วยห้า เนาะ ฝั่งนี้ก็เหลือเก้า อ่ะ ก็เหลือเคลวิน ลบสองเจ็ดสาม อ่ะ ห้า มันหารอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมลูก ห้า มันหารอยู่ ย้ายมา ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โอ แป๊บหนึ่งนะ ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นเครื่องหมายคูณด้วยห้า อืม เพราะฉะนั้นก็จะได้ สี่สิบห้า อ่ะ องศาเคลวิน เราอยากรู้แค่องศาเคลวินใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้าย เราก็ต้องย้าย สองร้อยเจ็ดสิบสาม ที่มันลบอยู่ มาบวกกับฝั่งนี้ ย้ายมาจะเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นบวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเคลวินในข้อนี้จะเท่ากับ อ่า บวกเลขสิ สามร้อยสิบแปด องศาเคลวินนั่นเอง อ่ะ เหลือแบบฝึกหัดอีก ห้า ข้อ ก็คือข้อ หก ข้อ เจ็ด ข้อ แปด ข้อ เก้า และข้อ สิบ ที่จะให้นักเรียนได้ฝึกคิดเองนะลูกนะ โอเค